สวัสดีค่ะ iamautotv ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปพับกระดาษอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นพับที่ตั้งโทรศัพท์มือถือค่ะ แบบง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ ทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็ใช้แค่กระดาษ เอ สี่ นะคะ หนึ่งแผ่นเท่านั้นนะคะ กระดาษ เอ สี่ เนี่ย ขอเป็นหนาหน่อยเนาะ แปดสิบ หรือ ร้อย แกรม หรือมากกว่านั้นก็ ก็ได้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ พับแนวยาวนะคะ พับครึ่งเสร็จนะคะ เราก็พับครึ่งของครึ่งอีกทีนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เหมือนกันนะ พับตามไปได้เลยนะคะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้มา ขั้นตอนต่อไปเราจะมาพับครึ่งนะคะ อีกแนวแนวแนวยาวนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพับครึ่งของครึ่งนะคะ พับเข้าไปนะคะ แบบตามแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลับกระดาษอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับนะคะ พับประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ของของครึ่งของกระดาษนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้มานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็พับกระดาษเข้าไปเท่ากับแนวที่เราพับเมื่อกี้นะคะ แต่พับทางด้านในนะคะ นี่จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษตรงที่เราพับเนี่ยสอดเข้าไปอีกฝั่งนึงนะคะ ทำตามไปเลยนะคะ สอดแบบนี้นะนี่นะคะ อาจจะต้องพยายามนิดนึงนะคะ นี่สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ ที่วางโทรศัพท์มือถือของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปพับตรงปลายส่วนที่โผล่มาตรงนี้ค่ะ พับครึ่งนะคะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กรีดหน่อยนะ ให้มันเป็นรอยให้มันตั้งขึ้นมานะคะ และแล้วเราก็ได้ที่วางโทรศัพท์มือถือแบบกระดาษที่เราสามารถพับเองได้นะคะ โดยไม่ต้องซื้อนะคะ เอาไว้ใช้งานที่บ้านนะคะ เวลาดู YouTube ดูหนัง ดูละครนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามือถือของเราเนี่ยมาตั้งได้นะคะนี่เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเอามือถือมานะคะ แล้วก็ลองตั้งดูนะคะว่าที่ตั้งโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสามารถตั้งได้จริงหรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตั้งกันดูนะคะว่าสามารถตั้งได้จริงหรือเปล่านะคะอ่า นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อย สามารถตั้งได้จริงๆนะคะ นี่สามารถใช้งานสะดวกด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปง้อ ต้องไปเสียเงินซื้อที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็สามารถที่จะทำที่ตั้งโทรศัพท์มือถือของเราใช้เองได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปการพับกระดาษของคุณแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือใครอยากจะให้พับกระดาษเป็นแบบไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ